สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผมช่องไม่มีสาระนะวันนี้ก็อยู่กับเกม ฟรีฟาย นะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการ เติมอินเทอร์เน็ต ดีแทค ไปสองร้อยบาทนะครับได้กล่อง AK มายี่สิบกล่องนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาใส่โค้ดแล้วก็ไปกันเลยว่าคำนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับผมไปกัน ตอนนี้ก็อยู่หน้าแรกรหัสเรานะครับผมผมก็จะทำการใส่รหัสแล้วนะฮะโอเคใส่รหัสเข้าไปเลย ตกลง เรียบร้อยนะครับผม กล่อง partner ยี่สิบกล่องนะครับผมไปกันเลย อันนี้เป็น ไอ ดี หลักนะครับผม ไปกัน มาม่าต้องมาแล้วแหละจังหวะเนี้ย ต้องมาแล้วแหละมาม่า ไป อู้อยากได้มากเลยนะครับ AK นะโอ้โห สุดๆอ่ะแต่มีโอกาสออกยากมากเลยผมไม่ผมเห็นบางคนนี่สุ่มเป็นพันพันกว่ากล่องเอ้ยไม่ใช่ร้อยกว่ากล่องนะครับผมโอ้โหไม่ได้เลยต้องเอาไปแลกเอาเวลหนึ่งแล้วก็ค่อยอัพหินเอานะครับผมจะเปิดพวกนี้ก่อนนะครับโอ้โหมาก็ไม่ท่าหาวอนละ เอาเอาเนี่ย เอ็ม สี่ ครับ เอ็ม สี่ เอ้าเกิดอะไรขึ้น เอ้า เกิดอะไรขึ้น อ้าว อ้าว โอ้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เออเน็ตไม่ดีนะครับท่านผู้ชมโอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้โห โอ้โห request time out อีก ไปโอ้ เอามาอืมเกลือทั้งนั้นเลยนะ รู้สึกได้ถึงความเค็มนะครับผมความเค็มเริ่มเข้ามาในตัวผมแล้วผมไม่รู้ว่าไอ้ยี่สิบกล่องนี้มันจะเค็มหรือเปล่านะครับไปดูกันเลยนะครับผมยี่สิบกล่องนะครับผมต้องได้ต้องได้ยี่สิบกล่องต้องได้นะครับ เอ เค Friend Duck ไม่ใช่ เอ เค Dragon นะครับผมต้องมาต้องมาแล้วนะครับผม ไป ยี่สิบกล่อง ต้องมา เออ ความเกลือกำลังจะมา มามาจงเจริญ เอาเอาไปเลยโอ้มันล็อก โอ้อย่างนี้ล็อกให้ผมแน่ๆโอ้ โอ้ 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 มาม่ายาวๆไปครับท่านผู้ชม หลังผมเข้า วางไอ้วอลก่อน มาแล้วมาแล้ว แตกสองนะครับผม อืม อืม เฮ้ยกดไลค์อะไรผมเยอะแยะ กดทั้งสามคนน่ะ อืมข้างบนมี snipe นะ ผมจะยังไม่เอา snipe ผมเอาผมเอาตัวที่มันจะวิ่งเข้าวงก่อน แล้วเอาตัวด้านล่างผมว่ามันตายแน่ๆเลยอ่ะ ไปแล้วมันวิ่งไปแล้ว มันเห็นผมแล้วผมวางไอ้วอลก่อน นี่ก็ วางไอ้วอลเอาละ อืม โอ้ คลิปหน้า เอ เอส เอ็ม อาร์ กินมาม่าต้องมาแล้วแหละโอ้อะไรครับเนี่ยยี่สิบกล่องไม่ได้เลย